ครับ ก็ผมปฐมจันเดชครับ เจ้าหน้าที่บุคคลในส่วนของการสรรหาบุคลากรของบริษัท S K Polymer ครับครับ
คุณปฐมได้ลองใช้ตัวก้างปลามาสักระยะหนึ่งนี้นานเท่าไหร่แล้วครับโดยประมาณ
ที่แบบใช้หนักๆมากก็น่ามาสองเดือนที่ผ่านมา
ความรู้สึกก่อนใช้กับหลังใช้ถามเหมือนใช้เครื่องสำอางนะก่อนใช้กับหลังใช้เป็นยังไงฮะ
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> ความรู้สึกก่อนเลยแล้วกัน
ก่อนใช้ต้องบอกว่าหน้าที่งานของเราต้องเก็บเป็นข้อมูลนะครับ ถึงจะเห็นผลว่าเราทำงานอะไรบ้างคือต้องบอกก่อนตัวผมเองเป็นคนขี้เกียจมากเลย
ครับ ครับ
กับการที่ต้องมาคีย์ข้อมูลเองเก็บข้อมูล
ครับ
Database เพื่อจะส่งให้ผู้บริหารดูว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ
อืม ครับ
แต่พอหลังใช้เนี่ยเพียงแค่ในระบบมันเป็นตัวบอกเลยว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างทุกๆวันเรามีงานอะไรที่ต้องทำบ้างในอนาคต
ครับ
เรานัดหมายใครในการทำแบบทดสอบหรือว่าสัมภาษณ์บ้างผู้บริหารจะได้คิวที่สัมภาษณ์
ครับ
final เนี่ยเมื่อไหร่นะครับ เครื่องมือนี้ช่วยความขี้เกียจของผมไปได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ช่วยชีวิตผมไปแล้วหนึ่ง
อ่า
ครับอืม
ครั้งนะครับกับคำถามที่ว่าต้องบอกตรงว่าบางครั้งเนี่ยบางเดือนเราไม่มีผู้สัมภาษณ์ที่จะเข้า final ได้เลย เพราะว่าการคัดกรองในบางตำแหน่งมันค่อนข้างจะสูงมาก คำถามคือคุณทำอะไรอยู่นะครับ
อืม
ไอ้เจ้าก้างปลาเนี่ยช่วยผมไปเรียบร้อยละ
ครับ
ผมได้มีนัดแบบทดสอบตำแหน่งนี้จำนวนเท่านี้คนครับ ผ่านรอบแรกเท่านี้คนครับไม่ผ่านสัมภาษณ์กี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเจ้าเครื่องมือนี้ช่วยชีวิตผมไปเรียบร้อยละ
ครับ ครับ อืม อืม
นะครับเพิ่งเกิดเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
จริง
โอ้โฮ
ครับ น่าจะเป็นเรื่องที่ recruiter หลายๆท่านอาจจะต้องเคยประสบพบเจอในคุณกัลยาบอกบวกหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ อืม
<laughs>
นะครับ เพราะว่าบางทีบางตำแหน่งอาจจะมีปัจจัยยิบย่อยที่อาจจะทำให้เรายังปิด
ใช่
candidate ไม่ได้ถูกไหมครับก็คือแปลว่าอันนี้พอมันมีตัวเลขอะไร
ครับ
support ในระบบ คือคุณปฐมก็อ้างอิงจากตัว
ครับ
ใช่
ก้างปลาได้เลยนะ
อืม
ออกก็
ครับ
ใช่ครับ
ถือว่าช่วยชีวิตได้ด้วยตัวนี้ครับ
แสดงว่าก่อนก่อนหน้านี้คือเราไม่มีระบบบันทึกใช่ไหมฮะเราก็ต้องเป็นคนบันทึกเองแต่ด้วยภาระหน้าที่งานเราของ
ใช่ครับ
HR บางทีมันอาจจะเยอะมากทำให้อาจจะมีตกหล่นไปบ้างมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นแบบ real time ถูกไหมฮะแต่พอมีก้างปลาตัวนี้มาช่วยในหน้าที่งาน
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
HR ด้วยด้านหนึ่ง
ใช่ครับ
อีกด้านหนึ่งก็ช่วยให้เขาเรียกว่าหาคนให้ได้คนในตำแหน่งงานที่ขาดอยู่ด้วย
ถูกต้องถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะโอ้อันนี้ก็แบบว่าช่วยได้ทั้งในหน้าที่งานและช่วยแบบองค์กรได้ด้วยนะครับในมุมของ HR ที่มีการใช้แล้วโอเคพึงพอใจและเนื่องจากว่ามีการบันทึกข้อมูลในระบบอะครับผู้ที่มีส่วนร่วมในการใช้ระบบตัวนี้เช่นกรรมการสัมภาษณ์หรือว่าผู้บริหารหัวหน้างานเนี่ยเขามีมุมมองยังไงกับตัวระบบก้างปลานี้ไหมครับว่าประทับใจไหมรู้สึกว่าเอ้ยทำงานสะดวกขึ้นหรือเปล่าหรือว่าการนัดหมายมันทำได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าผมยังไม่ได้นำเสนอส่วนใช้ตรงนี้ถึงระดับผู้บริหารระดับสูงอ่าเพียงแค่ให้หัวหน้าของตัวผมเองเนี่ยได้เห็น
ครับ
เพราะว่าวันนั้นเราก็เปิดก้างปลารายงานเลย
ครับ อืมครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่น่าจะเห็นด้วยก็คือเขาเห็นการทำงานที่เป็นเรียลไทม์ที่เราทำเป็นปัจจุบันและเห็นตารางงานที่เราจะขอความร่วมมือเขาในการที่จะสัมภาษณ์งานในรอบต่อไปนะครับ
ครับ ครับ ครับผมแล้วในการใช้งานระบบก้างปลาตัวนี้นี่คืออย่างภาพที่โชว์บนหน้าจอเนี่ยคือใช้ถึงขั้นตอนไหนอะครับ
ตอนนี้ยังยังยังไม่มีเคสที่เขาเข้ารับทำงานครับยังมีเคสที่เข้าสัมภาษณ์คาดว่าน่าจะมีวันนี้แหละเนี่ยกำลังสัมภาษณ์
ครับผม
final กันอยู่เช้านี้สองคน
โอ้โหนี่ real time จริงๆนะ
ใช่ครับยัง
real time
อัปเดตก้างปลาอัปเดตก้างปลาก็ยังไปไม่ถึงครับ
ครับผม
จริงๆของคุณปฐมก็เขาเรียกว่าได้ใช้จริงแล้วก็นอกจากได้ใช้ในเชิงปฏิบัติการแล้วก็ได้ใช้ในการเขาเรียกว่าการรายงานการ
ครับ ใช่ อ่าครับผม
ทำงานจริงๆด้วยนะครับ
report ไปด้วย
ใช่ครับ
ก็อันนี้ในฐานะที่เป็นลูกค้าใช้บริการอยู่แล้วนะครับก็
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนที่ใช้บริการ JobTopGun อยู่แล้ว อาจจะยังไม่ได้ลองใช้ก้างปลานะครับ อาจจะให้คุณปฐมทิ้งท้ายไว้นิดนึง อาจจะเป็นทั้งคำแนะนำนะครับคำเชิญชวนว่าเอ๊ะในเรื่องของระบบก้างปลาเนี่ยคุณปฐมทิ้งท้ายให้ท่านอื่นด้วยครับ
อืมว่าทำไม HR ถึงควรจะใช้ตัวนี้เชิญเลยครับ
ก็ก้างปลาตัวนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ทำให้งาน HR หรือว่างาน Recruit ของเราเนี่ยเห็นเป็นภาพให้ตัวเองได้ทำงานชัดเจนในทุกๆวันนะครับแล้วก็เห็นภาพให้ทางผู้บริหารเนี่ยเห็นผลการทำงานของเราในทิศทางที่เป็นบวกนะครับแล้วก็ยังเป็นเครื่องมือช่วยเตือนความจำเราส่วนของการนัดสัมภาษณ์การโทรเพื่อไม่ให้หลุดดีลเลยแม้แต่รายเดียวนะครับถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็เชิญชวนพวกเราครับเข้ามาร่วมทดลองใช้นะครับแล้วก็ให้เป็นเครื่องมือหลักได้ยิ่งดีเลยครับ
ครับ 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 ครับผมเชิญชวนว่าท่านไหนอาจจะยังไม่เคยลองใช้ก็ใช้ได้นะว่าตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับน้องป๊อป
ใช่ครับก็ยังเป็นตัวระบบ
ครับ
beta ก็ใครที่ใช้บริการอยู่แล้ว ก็กดใช้ได้เลยนะครับในหน้า Home แล้วก็ในส่วนของคุณปฐมก็ขอบคุณวันนี้ที่มาพูดคุยกันด้วยนะครับ
ครับ
แชร์เรื่องราว
ครับผม
ครับยินดีครับ
สนุกนะฮะ
วันนี้ขอบคุณคุณปฐมจาก
ครับผม
S K Polymer นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ จริงๆคุณปฐมใช้คำว่าขี้เกียจเนี่ยผมเชื่อว่า HR ไม่ได้ขี้เกียจหรอกเพียงแต่ว่าภาระงานอาจจะหลายอย่างไม่ได้มีการบันทึกข้อมูลเนาะนะครับว่าตัวระบบตัวนี้จริงๆเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เราจะได้รับการแชร์ข้อมูลมาว่าเอาไปใช้ในการทำงานทำให้รวดเร็วขึ้นลด
ใช่
workload ในการทำงานบ้างอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งว่าอ๋อเป็นการบันทึกแล้วก็ report นะฮะกระบวนการทำงานของ HR ที่ทำหน้าที่ recruit ไปด้วยนะครับก็มีประโยชน์เยอะเลย
ครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือได้เห็น
ครับ
performance นะครับ คือบางที
ครับ
performance ของเรานี่มีอยู่หลากหลายในระหว่างทางนะครับ
ครับ
ถึงแม้บางช่วงเวลาอาจจะยังไม่ได้สามารถปิดคนเข้ามาได้ แต่ว่าโอ้
ครับ
อาจจะสัมภาษณ์ไปเป็นสิบแต่ว่าเอ้ยอาจจะตรงนู้นตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ช่วยชีวิตได้นะฮะ
ใช่
อย่างที่
<laughs> ใช่ครับ
ผมบอกนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ ทุกๆท่านในการหาคนด้วย แล้วก็หวังว่าเครื่องมือนี้ก็น่าจะช่วยในการ flow การ recruit ได้ง่ายขึ้นนะครับ